หวังว่า
หวังว่าเจมีไนน์ในวัย20จะเป็นยังไง
<laughs> หวังว่า หวังว่าโลกนี้จะใจดีกับเรา <laughs> หวังว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอ ทุกคน เรื่อยๆครับแล้วก็ หวังว่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาครับไม่มีเลยครับก็มีคนถามมาเหมือนกันนะว่าแบบอยากได้อะไร อยาก ไม่รู้อะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยของขวัญวันเกิดซึ่งผมไม่เคยตอบได้เลยในทุกๆปีที่ผ่านมาซึ่งปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่รู้ว่าอยากได้อะไรก็ คือไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกครับก็อยากมีความสุขในทุกวันแค่นั้นก็พอครับ
ตายแล้วเจมีไนน์ก็มีทุกอย่างแล้วนะไม่รู้จะให้อะไรอ่ะเออ
เขาขาดอะไรอ่ะบอก
ขาดอะไร
ขาดอะไรอ่ะ
เออขาดอะไร
ขาดความอบอุ่น
โอเคครับครับโอเคครับ
<laughs> ของขวัญวันเกิดง่ายนะ
เออ
ของขวัญวันเกิดง่ายนะ
เออ ได้เลยเดี๋ยวจะไปอยู่กับที่บ้านเดี๋ยวไปอยู่บ้านเลยนะปีนี้เหรอ ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะให้อะไรดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเขาก็ มีทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องให้แหละเพราะว่าอยากแสดงความรักเลยกันเออว่าเออสิ่งของชิ้นนี้อยากให้อาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าอาจจะไม่ได้อยากได้ไม่ได้จำเป็นหรอกแต่ว่าสิ่งของที่นี้ผมให้เพราะว่าเป็นที่ระลึกเลยกันว่าเออสักวันเกิดปีที่20นะโฟร์ทให้เจมีไนน์เป็นอันนี้นะอะไรเงี้ยเออก็เป็นความรักที่โฟร์ทมีต่อเจมีไนน์นะครับอะไรเงี้ย
อืม นี่อะแต่ผมเก็บไว้ทุกอย่างนะสิ่งที่เขาเคยให้ผมอะ
จะให้เป็น100ชิ้นเลยครับ
ให้ขนมอะ
ลูกชิ้นนะเอา
<laughs> อร่อยนะ
เออเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ให้ ให้มีกินทั้งปีไง
ที่ระลึกเลยอ่ะ พี่เจมส์เลย
ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะเรียกพี่หรือเปล่า
อืม
ก็ไม่น่าหรอก
ไม่เรียกเจมว่าพี่อ่ะ
อะไรครับ
ทำไมคนไม่เรียกเจม
ก็ดูมันทำตัวดูได้เรียกว่าพี่
<laughs> โอ้ดูอย่างไอ้พร้อมมึงยังเรียกว่าพี่เลย
ไม่พี่พร้อมอ่ะก็คือที่เรียกว่าพี่อ่ะเพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ไทยกระเบียนผมไงเขาอยู่ม.5เขาอยู่มตอนนั้นเขาอยู่เขาเรียกอะไรเขาอยู่ม.5ผมอยู่ม.4อะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้เราก็เรียนอยู่จุฬาเหมือนกันกูอยู่ปีสองอยู่ปีหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอันนี้ไงเข้าไม่พร้อมกันไงเราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน
เอา โอ้โห สองมาตรฐาน
ไม่เรียกพี่
เออ
ผมต้องทำของขวัญวันเกิดปีนี้ผมรู้แล้วผมอยากได้อะไร อยากให้โฟนเรียกผมว่าพี่
ตาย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 แต่ตายไม่รู้
เออของขวัญวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเหรออยากให้ทุกคนซื้อบัตรคอนเสิร์ต เจมีไนน์โฟร์ท My เอ้ย เจมีไนน์โฟร์ท Run the World Concert ครับ ใช่
อ่า
อยากให้ทุกคนไปตะโกนเรียก
ใช่ใช่ อยากให้ทุกคนไปเรียกพี่เจมส์ในคอนเสิร์ตครับ
อ่าโอเค
เออ
ได้เลยได้เลย